เทศบาลนครแม่สอดร่วมต้อนรับผู้บัญชาการทหารบกในโอกาสตรวจเยี่ยมพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่สอดค่ะ ที่สนามกีฬาห้าอำเภอชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาราชการปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมด้วยนายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์หัวหน้าสำนักปลัดรักษาราชการรองปลัดเทศบาลนายพีระวงหมอผู้อำนวยการกองการศึกษาผู้อำนวยการกองช่างนำเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดและนักเรียนโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอดร่วมให้การต้อนรับพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะที่ได้เดินทางมายังพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยทหารในพื้นที่โดยมีนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนายวรานนท์ยิ้มมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากพันเอกประสานเห็นประเสริฐผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่แม่สอดนายสวนิตสุริยกุลณอยุธยาปลัดจังหวัดนายแพทย์วิทยาพลศรีลานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตากทหารในพื้นที่และผู้ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับโดยการเดินทางลงพื้นที่ในครั้งนี้ผู้บัญชาการทหารบกและคณะได้ตรวจเยี่ยมหน่วยป้องกันชายแดนในพื้นที่รับผิดชอบกองกำลังนเรศวรด้านจังหวัดตากและจังหวัดแม่ฮ่องสอนและได้ร่วมประชุมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยงานในพื้นที่ได้แก่หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่สามสิบห้าอำเภอท่าสองยางหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่ในพื้นที่อำเภอแม่สอดและอำเภอพบพระจังหวัดตากโดยเน้นย้ำการป้องกันชายแดนและสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายทุกประเภทในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยตลอดจนสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่กองทัพภาคที่สามและการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่านอกจากนี้ยังได้เน้นย้ำการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ทหารภายใต้ภาวะโรคระบาดโควิด สิบเก้า ด้วยนอกจากนี้ผู้บัญชาการทหารบกกล่าวว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ให้ความสำคัญกับพื้นที่ชายแดนด้านตะวันตกในเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า และขอให้กำลังใจประชาชนรวมทั้งให้เจ้าหน้าที่ทุกคนช่วยกันดูแลประชาชนเพื่อให้พ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ด้วยกันอย่างปลอดภัยโดยก่อนที่จะเดินทางกลับพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกได้พบปะกับนักเรียนโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอดและได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอดในครั้งนี้ด้วย
ในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมด้วยที่เป็นผู้บัญชาของผม แล้วก็ ของผู้บัญชาการทหารสูงสุดด้วยนะ ท่านก็ห่วงใยว่าสถานการณ์ในพม่าเนี่ย แนวโน้มเนี่ย รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะพอรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็มีโอกาส ที่จะ เข้ามาในพื้นที่นี้เป็นหลักเพราะฉะนั้นพื้นที่เนี่ยด้านเนี่ยแม่สอด และปีกซ้ายเหนือล่างเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ ตอนเนี้ย ฝ่ายความมั่นคงฝ่ายข้างบนนะ ให้ความสำคัญสูงสุด นะมอง ว่ามีโอกาสว่าเพราะอยู่ใกล้ด้วยนะแล้วก็อย่างเมียวดีเนี่ยที่ถามก็ ท่านแม่ทัพอะไรเนี่ย การชุมนุมอะไรเนี่ยก็เราเป็นรองจากย่างกุ้งเท่านั้นใช่ไหม เราก็ไม่รู้ว่า ฝ่ายที่จะใช้กำลังเนี่ยเขาคิดยังไงนะพอถึงจุดหนึ่งเนี่ย แล้วพอทะลักเข้ามาเนี่ย จะรองรับได้แค่ไหนคือคือนี่สิ่งสิ่งที่ที่ท่านนายกนะห่วงใยมาพูดในการประชุมว่าเออฝากมาดูหน่อยตรงนี้ด้านเนี้ยให้เตรียมให้พร้อมตั้งแต่เหนือแล้วแต่ว่าตรงเนี้ย คือถือว่าสำคัญที่สุดนะเพราะนั้นเราก็ มาร่วมกันช่วยกันคิดช่วยกันทำวางแผนให้มันให้มันพร้อมที่สุดนะผมก็เลยมาดูเพื่อเพื่อยืนยันกลับไปยืนยันกับท่านว่าเออ นะทางนี้เขาเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้ววางแผนไว้เรียบร้อยมีอะไรเนี่ย พรุ่งนี้ในส่วนของกองทัพบกเองก็ยังมีการประชุม หน่วยที่อยู่ติดชายแดนด้านนี้ทั้งหมดอีกทีนึงว่ายังขาดเหลืออะไรที่กองทัพบก อาจจะต้องเพิ่ม เพิ่ม ทรัพยากรหรือว่าคนหรืออะไรเข้ามาในด้านนี้นะเครื่องมือในการเฝ้าตรวจ เราก็จะเห็นว่าในช่วง หลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ยจาก ที่ท่านแม่ทัพภาคที่สามรายงานผมเข้ามาเนี่ยก็คือว่ามีคน ทยอยเข้ามาเรื่อยๆกลุ่มสามสิบสี่สิบคนสี่สิบ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นผลกระทบจากตรงนั้นหรือเปล่าแต่เหนือสำคัญสิ่งใดเรื่องนี้เป็นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ห่วงใย แต่เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือที่ท่านห่วงใยก็คือ เรื่องของโรคติดต่อ นะเพราะทางด้านนู้นเราก็ไม่รู้ว่า สถานการณ์เป็นไงใช่ไหมใช่ไหมเรื่องด้านนู้นสถานการณ์ไม่รู้ว่าเป็นไงขณะเดียวกันถ้าเขาเข้ามาแล้วเราควบคุมไม่ได้ เราควบคุมไม่ได้เนี่ย นะเราควบคุมไม่ได้เนี่ย ตั้งแต่ แรกรับจนมาถึงท้ายเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาของเราในฐานะในสถานการณ์ของเราเนี่ยดีขึ้นแล้วใช่ไหมเราดีขึ้นทุกวันทุกวันใช่ไหม จากทุกวันที่เราจะดูเราดูจากการแถลงเนี่ยนะจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคน ที่ตรวจพบก็ลดน้อยลงเรื่อยๆใช่ไหมเหลือแค่หลักสองหลักแล้วใช่ไหมแล้วก็ คนในโรงพยาบาลเราก็ลดลงเหลืออยู่ห้าร้อยคนนะเรารักษาหายไปเป็นสองหมื่นกว่าแล้วเหลืออยู่ห้าร้อยคน นะ คนเสียชีวิตเราก็หยุดละเพราะนั้นเนี่ย แต่คือเราก็ไม่สามารถ รับอะไรภายนอกเข้ามาได้อีก นะเพราะนั้นเราจะช่วยกันยังไงที่ว่า จะทำตรงเนี้ยเพราะเรื่องของเขาเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเราต้องเอาตัวตัวเราเป็นหลักก่อนนะเอาประชาชนของเราเป็นหลักก่อน ในเรื่อง ของเขาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เขาจะต้องแก้ปัญหาภายในของเขาเองหรือจะเคลียร์กันเองใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเขาเคลียร์กันไม่ได้เนี่ย มันมีผลกระทบกับเราเนี่ยเราจะทำไงที่เราจะควบคุมได้นะผมก็ฝากไว้ว่าช่วยกันนะคือคือถ้าเขาเข้ามาเนี่ย เราควบคุมได้ เราดำเนินการแล้วเรารองรับได้เนี่ย โดยเฉพาะ เกี่ยวกับโรคระบาดเนี่ยต้องพูดมองเรื่องโรคระบาดเป็นหลักนะ โรคระบาดเป็นหลักนะถ้าเราควบคุมได้เนี่ย มันก็เป็นผลดีกับเราเพราะเรากำลังดีกันคือไม่งั้นเราก็จะเจอระลอกใหม่ใช่ไหม เรียกทางสาธารณสุขเรียกระลอกใหม่หรือระลอกสามอ่ะ นะ มันก็มีคำศัพท์ผมไม่นะระลอกใหม่หรือระลอกสามเนี่ยนะเข้ามาอีกนะครับจะเหมือนสมุทรสาคร นะแม่สอดก็จะกลายเป็นสมุทรสาครแห่งแห่งที่สองใช่ไหมคือเข้ามาโดยไม่รู้ตัวแล้วควบคุมไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องช่วยกันควบคุม ควบคุมตรงนี้ให้ได้นะควบคุมตรงนี้ได้ ควบคุมไม่ได้ว่าเรื่องของโรคระบาดเพราะว่าไม่งั้น เหมือนปีที่แล้วเราควบคุมได้ระดับหนึ่งพอเรามาเจอสมุทรสาครเนี่ยเราก็เสร็จนะเราก็พูดไปอีก อันนี้ถ้าเกิดเราควบคุมมาได้นะตรงช่วงเนี้ยหลังจากสมุทรสาครเนี่ยเราก็ควบคุมมาดีขึ้นดีขึ้นมาเจอแม่สอดอีกก็ จบแล้ว นะ จบเลยประเทศไทยนะนะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรนะเพราะนั้นเนี่ยคือคือฝากมีความสำคัญนะเพราะนั้นทุกส่วนเนี่ยที่มาวันนี้คือคือ นายกรัฐมนตรีผู้ใหญ่แนะนำมาให้ความสำคัญให้สำคัญแล้วก็อยากให้ให้มาดูมาช่วยกันนะว่ามีอะไรเดี๋ยวในส่วนของกองทัพบกเองก็ นะกองทัพเองเนี่ยก็พยายาม หารือกันพรุ่งนี้นะก็จะได้ข้อสรุปมาว่าจะเพิ่มเติมอะไรเข้ามาในการช่วยเหลือในเพิ่มเตรียมการวางแผนรองรับ สถานการณ์ตรงนี้นะซึ่งมันผูกหลายเรื่องนะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของคนเข้ามาอย่างเดียวมีเรื่องระบาดอะไรเข้ามาด้วย นะอ่านี่เป็นสิ่งสำคัญนะก็ฝากไว้นะขอบคุณครับ